ลุงพลกับป้าแตนเอ้าน้องเจ้าโอ
เจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะวันนี้ เราก็ถามบอกลุงพล ลุงพลเนี่ยไปช่วยรับงานให้กับน้องเจ้าโอด้วยเหรอนี่ป้าแตนใช่ไหม
ใช่ป้าแตนค่ะสวยเชีย
นี่ ปรากฏว่าวันนี้เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยนะฮะกับลุงพลกับป้าแตน
ค่ะ
บอกว่าลุงพลกับป้าแตนทำไมได้มีการไปร่วมงานกับ CEO สาวคนเก่งลุงพลเองก็บอกว่าเอาจริงสมัยเนี่ยไอ้ที่ลุงถ่ายภาพเนี่ยคือจริงๆแล้วมัน
ค่ะ
2-3 ปีก่อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
น้องเจ้าโอเป็นคนน่ารักแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้องเจ้าโอติดต่อมาเป็น
ค่ะ
CEO คนเก่ง
ลักษณะคือทางลุงพลกับป้าแตนเนี่ยได้รับเชิญให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะคะซึ่งตอนนั้นลุงพลกับป้าแตนก็บอกว่าเท่าที่สัมผัสเจ้าโอเนี่ยเป็นคนน่ารักดีไม่ได้ดูมีท่าทีอะไรร่วมงานในระยะสั้นๆเรียกว่าเป็นคนน่ารั้กสวยรวยและเก่งแต่เป็นคนบ้านๆพูดจาดีค่ะ
ตอนนี้ป้าแตนมาดังอีกรอบแล้วนะคะ FC ป้าแตนลุงพลดังอีกแล ว มาดูกันนะคะ สุดยอดเลยค่ะ
แล้วก็น้องเป็นคนสุภาพใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยยังบอกกับเราด้วยเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงๆคือได้ถ่ายงานร่วมกับน้องเจ้าโอถ่าย2 วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นก็ได้ทราบว่าน้องเจ้าโอเนี่ยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์เนี่ยนะฮะ
สุดยอดเลย
เอาเป็นว่าก็ถือว่าเห็นเขาเติบโต
ป้ากับลุงมาดังอี
ค่ะ
ลุงก็จำน้องเจ้าโอได้
กรอบแล้วนะคะ FC
ครั้งเดียว
ก็
อืม
ถ้าไม่นับรวมกับตอนที่จดสัญญานะก็มีวันนั้นทั้งวัน
อืม
ที่เราร่วมงานกัน
แต่จริงๆเขานัดให้ไปอีกวันหนึ่งแต่เราไม่ได้ไป
อืม อืม
ก็จะมีงานที่เขา เรียกว่า ฉลองยอดขายอะไรนี่แหละแต่เราไม่ได้เข้าไปร่วมงาน
อืม
ก็แค่นั้น
หลังจากนั้นก็ไม่มีเพราะว่าเราก็ได้พูดคุยเรื่องสัญญาแล้วก็การลงคลิปต่างๆในช่องทางของเขา
อืม
หลังจากนั้นลุงกับป้าก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย
ตอนแรกเข้ามาก็น่ารักดีเพราะว่าเขาสวยไง
อืม
แต่เราแบบบ้านๆไงใช่ไหมล่ะเราก็เห็นคนสวยแล้วก็เขาก็สวย
อืม
แล้วก็คุยดีพูดหวาน
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่าแบบว่าเขา เป็นอะไรนะเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
อืม
ใช่
พอเห็นข่าวเขาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ลุงอะเห็นไหมอะลุงไม่เห็นเลย
ยังไม่ได้เห็นเลยครับ
อ๋อก็เลื่อนตาม TikTok นี่ใช่ไหมฮะ ไม่ทราบเลย
อาจจะป้าเห็นติ๊กป้าเล่น TikTok ป้าดูไงป้าก็เห็น
จำเขาได้ไหมวันนี้ที่เห็นนะจำเขาได้ไหมว่ายังเป็นคนเดิมอยู่ไหม
แต่ตอนแรกคุ้นๆแต่ว่า
อืม
ตอนแรกเราก็ดูข่าวเนาะแล้วก็รู้สึก
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอันนี้เป็นมุมที่ชื่นชมในส่วนของเจ้าโออะกลับมาตรงนี้ฮะกลับมานี่เห็นไหมฮะเมื่อกี้มีท่าย่อด้วยใช่ไหมทีมงานไหนเปิดดิเพิ่งเห็นเมื่อกี้ท่าที่เขาอะไรนะลุกนั่งอ่ะไหนเปิดหน่อยดิ
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ลุกนั่งค่ะ
เปิดขึ้นมาเลยเปิดขึ้นมาเลยเปิดทันไหมนี่ฮะเอาเจาะจอขึ้นมาเจาะขึ้นมาเจาะจอขึ้นมา
ถ่ายหลายคลิปเลยค่ะ
เจาะจอมาสิฮะอย่างรวดเร็วฮะ นี่อ้าวไม่ใช่
อ้าวนึกว่าจะให้เต้นตามเหรอคะ
ทำมั่ง จะได้สวยเหมือนเขา
ที่เราร่วมงานกัน
แต่จริงๆเขานัดให้ไปอีกวันหนึ่งแต่เราไม่ได้ไป
อืม อืม
ก็จะมีงานที่เขา เรียกว่า ฉลองยอดขายอะไรนี่แหละแต่เราไม่ได้เข้าไปร่วมงาน
อืม
ก็แค่นั้น
หลังจากนั้นก็ไม่มีเพราะว่าเราก็ได้พูดคุยเรื่องสัญญาแล้วก็การ ลงคลิปต่างๆในช่องทางของเขา
อืม
หลังจากนั้นลุงกับป้าก็ไม่ได้ติดต่อเขาเลย
ตอนแรกเข้ามาก็น่ารักดีเพราะว่าเขาสวยไง
อืม
แต่เราแบบบ้านๆไงใช่ไหมล่ะเราก็เห็นคนสวยแล้วก็เขาก็สวย
อืม
แล้วก็คุยดีพูดหวาน
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่าแบบว่าเขา เป็นอะไรนะเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
อืม
ใช่
พอเห็นข่าวเขาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ลุงอะเห็นไหมอะลุงไม่เห็นเลย
ยังไม่ได้เห็นเลยครับ
อ๋อก็เลื่อนตาม TikTok นี้ใช่ไหมฮะ ไม่ทราบเลย
แต่ป้าเห็นป้าเล่น TikTok ป้าดูไงป้าก็เห็น
จำเขาได้ไหมวันนี้ที่เห็นนะจำเขาได้ไหมว่ายังเป็นคนเดิมอยู่ไหม
แต่ตอนแรกคุ้นๆแต่ว่า
อืม
ตอนแรกเราก็ดูข่าวนะแล้วก็รู้สึก
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ
น้องไอซ์กับ
ค่ะ
อันนี้เป็นมุมที่ชื่นชมในส่วนของเจ้าโออะกลับมาตรงนี้ฮะกลับมา
ป้าแตนคุยทางโทรศัพท์ ออกช่อง 8 นะคะ FC
นี่เห็นไหมฮะเมื่อกี้มีท่าย่อด้วยใช่ไหมทีมงานไหนเปิดดิเพิ่งเห็นเมื่อกี้ท่าที่เขาอะไรนะลุกนั่งอ่ะไหนเปิดหน่อยดิ
ใช่ค่ะ โอ้ลุกนั่งค่ะ
เปิดขึ้นมาเลยเปิดขึ้นมาเลยเปิดทันไหมนี่ฮะ
ถ่ายหลายคลิปเลยค่ะ
เจาะจอขึ้นมาเจาะขึ้นมาเจาะจอขึ้นมา เจาะจอมาสิฮะอย่างรวดเร็วฮะ นี่อ้าวไม่ใช่
เต้นตามเหรอคะ
จะได้สวยเหมือนจำเขาได้ไหมฮะ
ถ่าย
ลุงพลกับป้าแตนเอ้าน้องเจ้าโอ
เจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะวันนี้ เราก็ถามบอกลุงพลเนี่ยไปช่วยรับงานให้กับน้องเจ้าโอด้วยเหรอนี่ป้าแตนใช่ไหม
ใช่ป้าแตนค่ะสวยเชียร์
นี่ ปรากฏว่าวันนี้เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยนะฮะกับลุงพลกับป้าแตน
ค่ะ
บอกว่าลุงพลกับป้าแตนทำไมได้มีการไปร่วมงานกับ CEO สาวคนเก่งลุงพลเองก็บอกว่าเอาจริงสมัยเนี่ยไอ้ที่ลุงถ่ายภาพเนี่ย
ค่ะ
คือจริงๆแล้วมัน 2-3 ปีก่อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
น้องเจ้าโอเป็นคนน่ารักแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้องเจ้าโอติดต่อมาเป็น
ค่ะ
CEO คนเก่ง
ลักษณะคือทางลุงพลกับป้าแตนเนี่ยได้รับเชิญให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะคะซึ่งตอนนั้นลุงพลกับป้าแตนก็บอกว่าเท่าที่สัมผัสเจ้าโอเนี่ยเป็นคนน่ารักดีไม่ได้ดูมีท่าทีอะไรร่วมงานในระยะสั้นๆเรียกว่าเป็นคนน่ารักสวยรวยและเก่งแต่เป็นคนบ้านๆพูดจาดีค่ะ
นี่ แล้วก็น้องเป็นคนสุภาพใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยยังบอกกับเราด้วยเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงๆคือได้ถ่ายงานร่วมกับน้องเจ้าโอถ่าย2 วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นก็ได้ทราบว่าน้องเจ้าโอเนี่ยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์เนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าก็ถือว่าเห็นเขาเติบโตลุงก็จำน้องเจ้าโอได้
ค่ะ
ครั้งเดียว
ก็
อืม
ถ้าไม่นับรวมกับตอนที่จดสัญญานะก็มีวันนั้นทั้งวัน
อืม
ที่เราร่วมงานกัน
แต่จริงๆเขานัดให้ไปอีกวันหนึ่งแต่เราไม่ได้ไป
อืม อืม
ก็จะมีงานที่เขา เรียกว่า ฉลองยอดขายเลยนี่แหละแต่เราไม่ได้เข้าไปร่วมงาน
อืม
ก็แค่นั้น
หลังจากนั้นก็ไม่มีเพราะว่าเราก็ได้พูดคุยเรื่องสัญญาแล้วก็การลงคลิปต่างๆในช่องทางของเขา
อืม
หลังจากนั้นลุงกับป้าก็ไม่ได้ติดต่อเขาเลย
ตอนแรกเข้ามาก็น่ารักดีเพราะว่าเขาสวยไง
อืม
แต่เราแบบบ้านๆไงใช่ไหมล่ะเราก็เห็นคนสวยแล้วก็เขาก็สวย
อืม
แล้วก็คุยดีพูดหวาน
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่าแบบว่าเขา เป็นอะไรนะเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
อืม
ใช่
พอเห็นข่าวเขาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ลุงอะเห็นไหมอะลุงไม่เห็นเลย
ยังไม่ได้เห็นเลยครับ
อ๋อก็เลื่อนตาม TikTok นี้ใช่ไหมฮะ ไม่ทราบเลย
แต่ป้าเห็นติ๊กป้าเล่น TikTok ป้าดูไงป้าก็เห็น
จำเขาได้ไหมวันนี้ที่เห็นนะจำเขาได้ไหมว่ายังเป็นคนเดิมอยู่ไหม
แต่ตอนแรกคุ้นๆแต่ว่า
อืม
ตอนแรกเราก็ดูข่าวเนาะแล้วก็รู้สึก
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอันนี้เป็นมุม
ค่ะ
ที่เราร่วมงานกัน
แต่จริงๆเขานัดให้ไปอีกวันหนึ่งแต่เราไม่ได้ไป
อืม อืม
ก็จะมีงานที่เขา เรียกว่า ฉลองยอดขายอะไรนี่แหละแต่เราไม่ได้เข้าไปร่วมงาน
อืม
ก็แค่นั้น
หลังจากนั้นก็ไม่มีเพราะว่าเราก็ได้พูดคุยเรื่องสัญญาแล้วก็การลงคลิปต่างๆในช่องทางของเขา
อืม
หลังจากนั้นลุงกับป้าก็ไม่ได้ติดต่อเขาเลย
ตอนแรกเข้ามาก็น่ารักดีเพราะว่าเขาสวยไง
อืม
แต่เราแบบบ้านๆไงใช่ไหมล่ะเราก็เห็นคนสวยแล้วก็เขาก็สวย
อืม
แล้วก็คุยดีพูดหวาน
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่าแบบว่าเขา เป็นอะไรนะเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
อืม
ใช่
พอเห็นข่าวเขาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ลุงอะเห็นไหมอะลุงไม่เห็นเลย
ยังไม่ได้เห็นเลยครับ
อ๋อก็เลื่อนตาม TikTok นี้ใช่ไหมฮะ ไม่ทราบเลย
แต่ป้าเห็นติ๊กป้าเล่น TikTok ป้าดูไงป้าก็เห็น
จำเขาได้ไหมวันนี้ที่เห็นนะจำเขาได้ไหมว่ายังเป็นคนเดิมอยู่ไหม
แต่ตอนแรกคุ้นๆแต่ว่า
อืม
ตอนแรกเราก็ดูข่าวเนาะแล้วก็รู้สึก
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ
น้องไอซ์กับ
ค่ะ
อันนี้เป็นมุมที่ชื่นชมในส่วนของเจ้าโออะกลับมาตรงนี้ฮะกลับมา
ป้าแตนคุยทางโทรศัพท์ ออกช่อง 8 นะคะ FC
นี่เห็นไหมฮะเมื่อกี้มีท่าย่อด้วยใช่ไหมทีมงานไหนเปิดดิเพิ่งเห็นเมื่อกี้ท่าที่เขาอะไรนะลุกนั่งอ่ะไหนเปิดหน่อยดิ
ใช่ค่ะ โอ้ลุกนั่งค่ะ
เปิดขึ้นมาเลยเปิดขึ้นมาเลยเปิดทันไหมนี่ฮะ
ถ่ายหลายคลิปเลยค่ะ
เจาะจอขึ้นมาเจาะขึ้นมาเจาะจอขึ้นมา เจาะจอมาสิฮะอย่างรวดเร็วฮะ นี่อ้าวไม่ใช่
เต้นตามเหรอคะ
จะได้สวยเหมือนจำเขาได้ไหมฮะ
ถ่าย
ลุงพลกับป้าแตนเอ้าน้องเจ้าโอ
เจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะวันนี้
คน
เราก็ถามบอกลุงพลเนี่ยไปช่วยรับงานให้กับน้องเจ้าโอด้วยเหรอนี่ป้าแตนใช่ไหม
ใช่ป้าแตนค่ะสวยเชียร์
นี่ ปรากฏว่าวันนี้เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยนะฮะกับลุงพลกับป้าแตน
ค่ะ
บอกว่าลุงพลกับป้าแตนทำไมได้มีการไปร่วมงานกับ CEO สาวคนเก่งลุงพลเองก็บอกว่าเอาจริงสมัยเนี่ยไอ้ที่ลุงถ่ายภาพเนี่ยคือจริงๆแล้วมัน
ค่ะ
2-3 ปีก่อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
น้องเจ้าโอเป็นคนน่ารัก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้องเจ้าโอติดต่อมาเป็น
ค่ะ
CEO คนเก่ง
ลักษณะคือทางลุงพลกับป้าแตนเนี่ยได้รับเชิญให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ซึ่งตอนนั้นลุงพลกับป้าแตนก็บอกว่าเท่าที่สัมผัสเจ้าโอเนี่ยเป็นคนน่ารักดี ไม่ได้ดูมีท่าทีอะไร ร่วมงานในระยะสั้นๆ เรียกว่าเป็นคนน่ารัก สวยรวยและเก่ง แต่เป็นคนบ้านๆพูดจาดีค่ะ
นี่ แล้วก็น้องเป็นคนสุภาพใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยยังบอกกับเราด้วยเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงๆคือได้ถ่ายงานร่วมกับน้องเจ้าโอถ่าย2 วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นคนที่ทราบว่าน้องเจ้าโอเนี่ยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์เนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าก็ถือว่าเห็นเขาเติบโตลุงก็จำน้องเจ้าโอได้
ค่ะ
ครั้งเดียว
ก็
อืม
ถ้าไม่นับรวมกับตอนที่จดสัญญานะก็มีวันนั้นทั้งวัน
อืม
ที่เราร่วมงานกัน
แต่จริงๆเขานัดให้ไปอีกวันหนึ่งแต่เราไม่ได้ไป
อืม อืม
ก็จะมีงานที่เขา เรียกว่า ฉลองยอดขายอะไรนี่แหละแต่เราไม่ได้เข้าไปร่วมงาน
อืม
ก็แค่นั้น
หลังจากนั้นก็ไม่มีเพราะว่าเราก็ได้พูดคุยเรื่องสัญญาแล้วก็การ ลงคลิปต่างๆในช่องทางของเขา
อืม
หลังจากนั้นลุงกับป้าก็ไม่ได้ติดต่อเขาเลย
ตอนแรกเข้ามาก็น่ารักดีเพราะว่าเขาสวยไง
อืม
แต่เราแบบบ้านๆไงใช่ไหมล่ะเราก็เห็นคนสวยแล้วก็เขาก็สวย
อืม
แล้วก็คุยดีพูดหวาน
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่าแบบว่าเขา เป็นอะไรนะเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
อืม
ใช่
พอเห็นข่าวเขาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ลุงอะเห็นไหมอะลุงไม่เห็นเลย
ยังไม่ได้เห็นเลยครับ
อ๋อก็เลื่อนตาม TikTok นี้ใช่ไหมฮะ ไม่ทราบเลย
อาจจะป้าเห็นติ๊กป้าเล่น TikTok ป้าดูไงป้าก็เห็น
จำเขาได้ไหมวันนี้ที่เห็นนะจำเขาได้ไหมว่ายังเป็นคนเดิมอยู่ไหม
แต่ตอนแรกคุ้นๆแต่ว่า
อืม
ตอนแรกเราก็ดูข่าวเนาะแล้วก็รู้สึก
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอันนี้
เดียวนิดนึงตอนแรก
ค่ะ
เป็นมุมที่ชื่นชมในส่วนของจ้าโออะกับลุงพลกับป้าแตนหน่อยคุณผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วไปเกี่ยวยังไงเนาะกับ CEO คนเก่งจำเขาได้ไหมฮะ
ถ่าย
ลุงพลกับป้าแตนเอ้าน้องจ้าโอ
เจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะวันนี้
คน
เราก็ถามบอกลุงพลเนี่ยไปช่วยรับงานให้กับน้องเจ้าโอด้วยเหรอนี่ป้าแตนใช่ไหม
ใช่ป้าแตนค่ะสวยเชีย
นี่ ปรากฏว่าวันนี้เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยนะฮะกับลุงพลกับป้าแตน
ค่ะ
บอกว่าลุงพลกับป้าแตนทำไมได้มีการไปร่วมงานกับ CEO สาวคนเก่งลุงพลเองก็บอกว่าเอาจริงสมัยเนี่ยไอ้ที่ลุงถ่ายภาพเนี่ย
ค่ะ
คือจริงๆแล้วมัน 2-3 ปีก่อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
น้องเจ้าโอเป็นคนน่ารักแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้องเจ้าโอติดต่อมาเป็น
ค่ะ
CEO คนเก่ง
ลักษณะคือทางลุงพลกับป้าแตนเนี่ยได้รับเชิญให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ซึ่งตอนนั้นลุงพลกับป้าแตนก็บอกว่าเท่าที่สัมผัสเจ้าโอเนี่ยเป็นคนน่ารักดี
ตอนนี้ป้าแตนมาดังอีกรอบแล้วนะคะ FC
ไม่ได้ดูมีท่าทีอะไร ร่วมงานในระยะสั้นๆเรียกว่าเป็นคนน่ารั้กสวยรวยและเก่งแต่เป็นคนบ้านๆพูดจาดีค่ะ
ป้าแตนลุงพลดังอีกแล ว มาดูกันนะคะ สุดยอดเลยค่ะ
แล้วก็น้องเป็นคนสุภาพใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยยังบอกกับเราด้วยเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงๆคือได้ถ่ายงานร่วมกับน้องเจ้าโอถ่าย2 วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นคนที่ทราบว่าน้องเจ้าโอเนี่ยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์เนี่ยนะฮะ
สุดยอดเลย
เอาเป็นว่าก็ถือว่าเห็นเขาเติบโต
ป้ากับลุงมาดังอี
ค่ะ
ลุงก็จำน้องเจ้าโอได้
กรอบแล้วนะคะ FC
ครั้งเดียว
ก็
อืม
ถ้าไม่นับรวมกับตอนที่จดสัญญานะก็มีวันนั้นทั้งวัน
อืม
ที่เราร่วมงานกัน
แต่จริงๆเขานัดให้ไปอีกวันหนึ่งแต่เราไม่ได้ไป
อืม อืม
ก็จะมีงานที่เขา เรียกว่า ฉลองยอดขายอะไรนี่แหละแต่เราไม่ได้เข้าไปร่วมงาน
อืม
ก็แค่นั้น
หลังจากนั้นก็ไม่มีเพราะว่าเราก็ได้พูดคุยเรื่องสัญญาแล้วก็การลงคลิปต่างๆในช่องทางของเขา
อืม
หลังจากนั้นลุงกับป้าก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย
ตอนแรกเข้ามาก็น่ารักดีเพราะว่าเขาสวยไง
อืม
แต่เราแบบบ้านๆไงใช่ไหมล่ะเราก็เห็นคนสวยแล้วก็เขาก็สวย
อืม
แล้วก็คุยดีพูดหวาน
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่าแบบว่าเขา เป็นอะไรนะเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
อืม
ใช่
พอเห็นข่าวเขาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ลุงอะเห็นไหมอะลุงไม่เห็นเลย
ยังไม่ได้เห็นเลยครับ
อ๋อก็เลื่อนตาม TikTok นี้ใช่ไหมฮะ ไม่ทราบเลย
อาจจะป้าเห็นติ๊กป้าเล่น TikTok ป้าดูไงป้าก็เห็น
จำเขาได้ไหมวันนี้ที่เห็นนะจำเขาได้ไหมว่ายังเป็นคนเดิมอยู่ไหม
แต่ตอนแรกคุ้นๆ
อืม
แต่ว่า ตอนแรกเราก็ดูข่าวนะแล้วก็รู้สึก
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ อันนี้เป็นมุมที่ชื่นชมในส่วนของจ้าโออะกลับมาตรงนี้ฮะกลับมา
ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะ เมื่อกี้มีท่าย่อด้วยใช่ไหมทีมงานไหนเปิดดิเพิ่งเห็นเมื่อกี้ท่าที่เขาอะไรนะลุกนั่งอ่ะไหนเปิดหน่อยดิ
ใช่ค่ะ โอ้ลุกนั่งค่ะ
เปิดขึ้นมาเลยเปิดขึ้นมาเลยเปิด